เป็นอะไรภู ตกใจอะไรขนาดนั้น
ตกใจ
เป็นอะไร
ตกใจหมดเลย
มันขนาดนี้เลยเหรอตกใจน่ะกรี๊ดออกมา กรี๊ดมันออกมา
โอ้
กรี๊ดมันออกมาภูเป็นอะไร
โอ้
ตกใจอะไรขนาดนี้วะ
ตกใจจริง
ตกใจอะไร
หนูวิ่งไป โอ้ยแหวว
เสียงก็แตกหนุ่มแล้วเนี่ย ตกใจอะไร
ร้องไห้เลย
เป็นอะไรวันนั้นก็กรี๊ดผีหลอกวันนี้กรี๊ดอะไรอีกอะกรี๊ดมันออกมาให้มันสะใจ ตกใจอะไรขนาดนั้นกระโดดโลดเต้นไม่หยุด เป็นอะไรภูอ้าวมาเร็วๆ เป็นอะไรภู ตกใจอะไร บอกมา
โอ้
อะไรตกใจขนาดนี้เป็นอะไร
พูดแล้ว พูดไม่ออก
ดูดิร้องไห้เลยตกใจขนาดนี้เป็นอะไร กรี๊ดมันออกมา
เจอตุ๊กแก
เจอตุ๊กแก
เนี่ย หนู ไอ้ตรงนี้เป็นตู้เดินไปแล้วหนูไม่เห็นเพราะเพิ่งเปิดไฟเดินไปปุ๊บ หันมาอีกทีตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ตรงหน้า
ตกลงมันเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ขนลุกเลย
ฮะ ตกลงกรี๊ดมันออกมาเร็วๆตกใจเวอร์ acting หรือเปล่า ไม่ได้ acting
ตกใจจริง มันมองหนูด้วยนะ
มันมองยังไงไม่มันไม่ทักทายเหรอเพื่อนรัก
เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยข้างหน้ามันใช่ไหม
มันไม่ทักทายเหรอเพื่อนรัก ไม่หอมแก้มมันนิดนึงอ่ะว่ามันเป็นยังไง ฮะ over act มาก
ตกใจจริง
ไปขอพริกผงย่ามากินกับมะขาม กระโดดขึ้นมาตกใจว่ามันเป็นอะไรหนีตุ๊กแก เออละพอได้ละหายตกใจได้ละมันนานแล้วเนี่ยตกใจแล้วโอเวอร์ขนาดนั้นวันนั้นเจอผีก็กรี๊ด นี่ตุ๊กแก